สวัสดีครับ เช้าวันสิ้นเดือน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก่อนไปดูอัปเดตเส้นทางฝนกันเราไปดูแนวโน้มอากาศเดือนมิถุนายนกันก่อนนะครับ พี่น้องซึ่งหลายท่านขอมานะฮะ ก็ตามภาพนั่นแหละครับ คือผลพยากรณ์ของ Climate Forecast System นะฮะ หรือตัวย่อก็คือ ซี เอฟ เอส เป็นแบบจำลองแสดงค่า โอ แอล อาร์ หรือการวิเคราะห์การยกตัวของกระแสอากาศนะฮะพี่น้อง เป็นบริเวณกว้างในแถบภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกที่บ้านเราตั้งอยู่ฮะ โดย ซี เอฟ เอส ระบุว่าในเดือนมิถุนายนนะฮะ ก็จะเห็นว่าในสัปดาห์แรกฮะ ถึงวันที่ สี่ มิถุนายนพี่น้องพื้นที่ประเทศไทยตอนบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสเกลสีขาวเห็นไหมครับ การยกตัวของกระแสอากาศนะฮะ หรือกลายเป็นฝนนั้นยังคงปกติฮะ ตกได้ปกติใกล้เคียงปกติในภาคเหนือกลางอีสาน ยกเว้นอีสานบนนะครับจะมีอากาศกดจมฮะ โอ แอล อาร์ มีค่าเป็นบวกออกสีน้ำตาลนะฮะ ออกสีน้ำตาลเห็นไหมครับ การยกตัวต่ำดูทรงแล้วน่าจะถูกกระทำจากลมแห้งเย็นด้านบนไหลเข้ามานะฮะ ทั้งนี้พี่น้องจะเห็นสีสเกลพื้นเป็นสีเขียวเข้มมากๆฮะ ลากยาวเลยฮะ ตั้งแต่ทะเลแปซิฟิกนะฮะ ลากมาทางขวาจนถึงอันดามันเป็นสายเลยเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่า โอ แอล อาร์ มีค่าติดลบฮะ การยกตัวของกระแสอากาศขึ้นไปให้กลายเป็นฝนฟ้าคะนองทำได้ดีนะฮะ แล้วก็มีปริมาณฝนผกผันในเชิงบวกด้วยจากฮะ ด้วยนะครับ จากการเคลื่อนเข้ามาของ เอ็ม เจ โอ ตามเส้นวงกลมสีดำเห็นไหมครับพี่น้อง ทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่บริเวณภาคใต้และภาคตะวันออกนะฮะในต้นสัปดาห์นี้ฮะ ใน ในต้นเดือนนี้ดูทรงแล้วส่วนใหญ่ก็น่าจะเกิดจากลมมรสุมด้านซ้ายฮะ พัดสอบเข้าหาพายุด้านขวานั่นแหละครับ และอาจจะเกิดหย่อมเล็กๆน้อยๆ สามารถร้อยล่องมรสุมให้เกิดขึ้นในพื้นที่ได้ โดยในสัปดาห์ถัดไปคือสัปดาห์ที่สอง ถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนจะเห็นว่าการยกตัวของกระแสอากาศหรือปริมาณฝนก็ยังคงใกล้เคียงกับค่าปกติในทุกภาคนะฮะ ซึ่งทะเลสองฟากข้างของพื้นที่บ้านเรานะฮะ ทั้งในทะเลจีนใต้และอ่าวเบงกอล พี่น้องจะเห็น โอ แอล อาร์ สีเขียวนะฮะ เป็นสีเขียวติดลบนะฮะ การยกตัวยังคงทำได้ดีทั้งสองฝั่งทะเลโดยทะเลจีนใต้นั้น สีเข้มปีๆเลยนะฮะ น่าจะมีหย่อมโลเกิดขึ้นแถวๆนั้น แต่จะถึงบ้านเราหรือเปล่าก็ต้องลุ้นเอาอีกนั่นแหละครับ มาดูในสัปดาห์ถัดไปฮะ ในช่วงกลางเดือนก็คือวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน พี่น้องมองด้านซ้ายก่อนนะฮะ จะเห็นว่าปริมาณฝนผกผันเชิงลบนะฮะ หรือ Negative เอ็ม เจ โอ ที่อยู่ประเทศอินเดียในสัปดาห์ก่อนนะฮะ สัปดาห์ก่อนหน้านี้ล่อนนะฮะ ล่อนลงมาหาบ้านเราตามเส้นปะสีน้ำตาลอ่อนปกคลุมเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนก็จะลดลงน้อยกว่าปกติโดยทั่วไปครับในขณะที่ภาคเหนือและภาคอีสานการยกตัวของฝนยังใกล้เคียงปกติเห็นไหมครับสีขาวโดยถัดไปในสัปดาห์หลังกลางเดือนนะฮะ หลังกลางเดือนไปแล้วจนถึงปลายเดือนนะฮะ Negative เอ็ม เจ โอ หรือปริมาณฝนผกผันเชิงลบนั้นเขาก็จะค่อยๆเคลื่อนออกไปทางทะเลจีนใต้ ก็น่าจะทำให้ฝนในทุกภาคนะฮะกลับมาใกล้เคียงค่าปกตินะฮะ ซึ่งผลพยากรณ์ของ ซี เอฟ เอส ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไปสอดคล้องกับการคาดหมายของ ไอ อาร์ ไอ นะฮะที่พี่น้องดูกันไปแล้วเมื่อช่วงกลางเดือนอ่ะผมทบทวนให้อีกทีนะฮะเห็นพี่น้องถามกันมาก็แล้วกันครับจากภาพนะฮะ ไอ อาร์ ไอ ระบุว่าในเดือนมิถุนายนนะฮะคือเดือนหน้าปริมาณฝนที่จะตกในประเทศไทยของเราทุกภาคก็จะมีค่าใกล้เคียงค่าปกติเป็นส่วนใหญ่ โดยจะมีฝนมากกว่าค่าปกติเล็กน้อยร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ ในพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศนะฮะตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจดใต้บนนะฮะและ ภาคพื้นที่ภาคอีสานด้านล่างอีกแบบจิ๊บจิ๊บนะฮะซึ่งก็จะมีพื้นที่ฝนน้อยกว่าปกติเช่นกันนั่นก็คือภาคใต้พื้นที่ สามถึงสี่ จังหวัดด้านล่างสุดเห็นไหมครับ โดยพี่น้องทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าค่าปกติของเดือนมิถุนายนเฉลี่ยรอบคาบสามสิบปีนั้นมันเป็นปริมาณฝนที่ไม่มากนะฮะเมื่อเทียบกับเดือนอื่นๆนะฮะในฤดูฝนเหมือนกันนะฮะพอทราบกันดีใช่ไหมครับกลับมาดูลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้กันครับพี่น้องเรามาเริ่มกันที่ลมหอบความชื้นฐานเมฆนะฮะ พี่น้องดูแล้วเป็นไงครับแนวการพัดของวันนี้เช้าถึงเย็นก็คงเห็นเธอขี้เกียจเหมือนเดิมนะ สปีดความเร็วลมที่อ่อนนะฮะความเร็วลมที่อ่อนทางตอนบนของประเทศไทย สปีดลมนั้นจะดีฮะจะแรงก็ในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งยังเป็นแนวรับลมมรสุม ฮะพัดสอบสองทิศทางคือลมตะวันตกมาจากทางเหนือและก็ตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปฮะโดยได้รับแรงบันดาลใจจากพายุไต้ฝุ่นทางด้านขวามือเช่นเคยตามลูกศรเห็นไหมครับดังนั้นวันนี้พื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงได้รับฝนนะฮะจากแนวลมมรสุมล่างต่อเนื่องฮะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันหรือฝั่งตะวันตกและก็จะทำให้คลื่นลมแรงด้วย ในขณะที่โอกาสการยกตัวของฝนทางตอนบนก็จะอยู่ในที่ภาพถัดไปนี้ครับ นั่นก็คือแนวการพัดของกระแสลมบนในบรรยากาศชั้นกลางฮะโดยทุกท่านจะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเล็กๆนะ ฮะเกิดขึ้นตามตำแหน่งที่ผมวงกลมไว้นั่นก็คือการหมุนทวนเข็มนาฬิกายกตัวขึ้นไปฮะของลมนะฮะของลมชั้นบนเนี่ยครับทั้งนี้แนวการเคลื่อนไหวของลมบนก็คล้ายๆเมื่อวานเห็นไหมครับโดยภาพรวมด้านบนฮะพัดมาจากทิศตะวันออกนะฮะโค้งวนตามการหมุนทวนเข็มนาฬิกาของหย่อมและตวัดกลับมาเป็นทิศตะวันตกหรือทางด้านขวา กลายเป็นแนวลมพัดปะทะศอกกันของทิศทางหรือกลายเป็นร่องเมฆร่องมรสุมนั่นเองนะครับจะไม่เหมือนเมื่อวานนิดนึงก็ตรงที่ว่าลม ลมที่ออกจากแอนตี้ไซโคลนด้านบนวันนี้ยังมาไม่ถึงภาคอีสานนะฮะเมื่อแนวพัดของกระแสลมบนมีลักษณะเช่นนี้พื้นที่อีสานด้านบนนะฮะวันนี้ก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มฮะมีฝนได้นะฮะจากลมบนตวัดนำพาเมฆฝนจากขอบของหย่อมทางด้านเวียดนามพัดเข้าหารวมถึงพื้นที่ใกล้หย่อมด้านตะวันตกของประเทศฮะ และก็พื้นที่แนวลมบนพัดบรรจบกันเป็นร่องเมฆระหว่างหย่อมตามเส้นคู่ที่ผมทำไว้ฮะโดยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องท่องไว้เลยนะครับโมเดลใกล้เคียงเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดูทรงลมประกอบนะฮะพี่น้องด้วยฝนน่าจะอยู่นะฮะความคิดของผมฝนน่าจะอยู่แนวร่องเป็นหลักนะฮะแล้วก็พื้นที่ใกล้หย่อมเป็นส่วนมากลุ้นเอานะครับภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณทางด้านใต้จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จังหวัดตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์นะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีและก็ด้านล่างฮะแนวขอบอีสานล่างที่มันติดกับร่องนะฮะก็คือบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์แนวชายแดนนะครับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนนทบุรีปทุมธานีและกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่ภาคใต้ฮะ ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังและสตูลนะฮะในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณแขวงเวียงจันทร์จำปาสักและอัตตปือนะฮะ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงสองเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขึ้นไปสวัสดีครับ